สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ Mimo Gummy นะคะช่วยบำรุงสมองสำหรับวัยเรียนเหมาะสำหรับนักศึกษาอายุประมาณ 18-25 ปีนะคะอ่านหนังสือหนักใช้สมองเยอะต้องการเพิ่มสมาธิความจำง่ายไม่ง่วงง่ายเป็นรูปแบบกัมมี่เคี้ยวง่ายรสผลไม้เบอร์รี่นะคะไม่มีกาเฟอีน
คุณสมบัติเด่นของผลิตภัณฑ์นะคะ ช่วยเสริมสร้างความจำ ช่วยเพิ่มสมาธิลดการล้าของสมองจากการอ่านหนังสือหนักๆ ปลอดภัยเหมาะสำหรับการทานต่อเนื่อง ส่วนผสมสำคัญ 1. Bacopa Monnieri Extract ช่วยเสริมสร้างความจำและการเรียนรู้ลดความเครียดจากการใช้สมองหนักๆ นิยมใช้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสมองค่ะ
2. Ginkgo biloba extract ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังสมอง ทำให้สมองทำงานดีขึ้น ช่วยในเรื่องความจำ ลดอาการเบลอ ลืมง่าย 3. L-theanine ช่วยเพิ่มสมาธิ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายไม่ง่วงเหมาะกับช่วงที่อ่านหนังสือสอบค่ะ
4. โอเมก้า 3 เป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์สมอง ช่วยพัฒนาความจำและการคิดวิเคราะห์ เหมาะสำหรับผู้ไม่ทานปลา 5. วิตามินบีคอมเพล็กซ์ช่วยการทำงานของระบบประสาท ลดการอ่อนล้าสมองเหนื่อย ช่วยให้สมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
6. สารสกัดบลูเบอร์รี่นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยป้องกันเซลล์สมอง เสริมความจำระยะยาว ที่รับประทานนะคะ วันละ 2-4 ชิ้น ทานก่อนอ่านหนังสือหรือช่วงเช้า ไม่ควรทานเกินปริมาณที่แนะนำกัมมี่สมองใส อ่านจำไวสำหรับวัยเรียนค่ะ